นี่นะครับผมไม่มีสายนะครับบังคับตัวลำได้นะครับ และตัวนี้คือ receiver นะครับ มันก็จะจำลองคอมพิวเตอร์เราเป็นเครื่องบินเราหนึ่งลำอ่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นไกลๆนะครับ ว่ามันยังยังบังคับได้หรือเปล่า นี่นะครับ ประมาณนี้ก็พอมั้งผมมองไม่เห็นจอแล้ว นี่นะครับ อ่าแล้วก็ไปดูที่จอเลย อ่าโอเคครับ โอ้โห ไกลมากครับ นี่ถ้าเกิดว่าต่อทีวีจอใหญ่ๆนี่จะน่าจะสนุกมากนะครับผม โอเคครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรักซีทุกท่าน ผมพล N สาม F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะเอาซิมนะครับรุ่นมีสายนะครับผมเอามาดัดแปลงทำให้เป็นซิมไร้สายนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทดสอบใช้งานแล้วก็ลงโปรแกรมซิม บอกวิธีการเชื่อมต่อการปรับแต่งค่า Channel ต่างๆ ภายในซิมนะครับ แล้วก็แนะนำตัวซิมที่เหมาะกับการเล่นติดตั้งง่าย setup ง่ายนะครับผม โอเคครับนี่นะครับ Receiver เดี๋ยวเราจะเล่นซิมผ่าน receiver กันนะครับผม โดยใช้รีโมทของผมตัวนี้นะครับ ซึ่งข้อดีของการเล่นซิมแบบไร้สายนะครับ จะไม่ทำให้รีโมทพัง ไม่ทำให้รีโมทรวนนะครับ แต่ก่อนนะครับผมใช้ซิมแบบมีสายนะครับ ในการเล่นซิมในคอมพิวเตอร์หรือในโน้ตบุ๊กนะครับ เวลาเล่นไปแรกๆไม่มีปัญหานะครับ แต่เล่นไปนานๆเนี่ยตัวรีโมทเราเนี่ยจะเริ่มรวนนะครับ เวลาเราเอารีโมทที่เล่นซิมเนี่ยไปเล่นเครื่องบินจริงๆแล้วใช่ไหมครับ Channel อ่ะมันจะทำงานเองนะครับ Channel มันจะส่าย สมมุติเราไม่ได้สั่งนะครับ แต่มันจะกระดิกเอง ของผมเนี่ยเสียสอง Channel นะครับ Rudder กับ Aileron จึงทำให้เครื่องบินผมตกไปสามลำ ผมตกไปสามลำ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดัดแปลงนะครับผม แล้วก็เอาไปลองใช้งานกันดูนะครับ ครับผมนี่นะครับ หลังจากเราดัดแปลงแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะเอาสายนี้นะครับ เสียบที่ receiver ของเรานะครับผม ก็เหมือนกับเราเล่นเครื่องบินเลยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราจะเสียบที่สัญญาณช่อง S-Bus ของ receiver receiver แต่ละตัวแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะมีช่อง S-Bus ของเขาไม่เหมือนกันนะครับ <coughs> เราไม่ได้เสียบแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เราเสียบสายเดียวช่องเดียวคุมทุก Channel นะครับ โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปลงโปรแกรมกันครับ อันนี้ตัวซิมเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการ bind เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการ bind ก็ bind เหมือนการเล่นเครื่องบินปกติทั่วไปนะครับ แล้วแต่วิทยุ และสามารถเล่นได้ทุกรีโมทนะครับผม ที่ receiver รองรับ S-Bus นะครับ โอเคครับ นี่ครับตัวแผ่นโปรแกรม โปรแกรมเนี่ยมีมาให้ สี่ ตัวนะครับ แล้วก็แถม DirectX มาให้อีกหนึ่งตัวนะครับ เราก็เลือกเล่นเอา แต่ผมจะแนะนำเป็นโปรแกรม Aerofly เดี๋ยวเราไปลงกันนะครับ แล้วดูครับว่า Aerofly มันใช้งานง่ายยังไงอ่าแล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ตัวซิมนะครับ เมื่อเราทำการดัดแปลงอย่างนี้แล้วนะครับ ซิมเราก็ยังคงใช้งานได้ทั้งสองระบบนะครับ ใช้งานเป็นระบบทั้งมีสายนะครับ แล้วก็ใช้งานเป็นระบบไร้สายนะครับ เปลี่ยนจากแบบมีสายมาเป็นแบบไร้สายนะครับ โอเคครับผม ใช้งานได้ดีมากนะครับผม ดีเลยละครับ เดี๋ยวเราไปดูที่คอมพิวเตอร์นะครับ ว่ามันใช้งานลื่นไหลขนาดไหน และสะดวกขนาดไหน เพราะว่าเขาจะไม่มีสายมาเกะกะ ไม่ต้องคอยพะวงว่าเล่นแล้วสายจะหลุดหรือเปล่า เล่นแล้วอยู่ไกลจอขนาดนี้สายจะยาวถึงไหมนะครับ เพราะว่าพอเป็นไร้สายแล้วเนี่ยยาวไปเลยครับผม ยาว สิบ เมตร ยี่สิบ เมตร ก็ยังบังคับได้ครับ โอเคครับ ไปลุยกันครับ ลงโปรแกรมกัน ครับผมเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการลงโปรแกรมนะครับ ในแผ่นนะครับ ซีดีรอมที่แถมมานะครับ จะมีมาให้ สี่ ซิมนะครับ สี่ โปรแกรม ก็จะมี Aerofly นะครับ มี เอฟ เอ็ม เอส แล้วก็มี RealFlight แล้วก็มี Reflex แล้วก็จะแถม DirectX มาให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่รันแล้วพวกการ์ดจอพวกอะไรประมวลผลภาพสามมิติ สามมิติอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ ก็จะต้องรัน DirectX นะครับ แต่เครื่องผมเนี่ยมันลง DirectX มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ ผมแนะนำให้ลง Aerofly นะครับ เพราะว่า Aerofly เนี่ยเป็นซิมที่ลงง่ายที่สุดนะครับ มีปัญหาน้อยที่สุดนะครับ เซตค่าต่างๆก็ง่ายที่สุด เข้ามาแล้วก็ดับเบิลคลิกที่ Setup นะครับ แล้วก็รอให้แผ่นอ่านนิดนึงนะครับปึ๊บ ตรงนี้เขาก็จะถามเราไม่ต้องตกใจตัวหนังสือนะครับ มันเป็นแผ่นมาจากประเทศจีนนะครับ อ่าเราก็กดปุ่มตรงกลางไปนะครับ ตัว N ก็คือ next นะครับ แล้วเขาก็จะถามเราว่าเราต้องการจะ modify ต้องการจะเอ่อ repair หรือว่าต้องการที่จะลบนะครับ ผมต้องการ ลงทับไปเลยนะครับ ผมก็ modify อ่าแล้วเราก็รอนะครับ โอเค รอให้ขีดตัวนี้วิ่งเต็มนะครับผม โปรแกรมถึงจะลงเสร็จสมบูรณ์ แล้วเดี๋ยวพอโปรแกรมลงเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราก็มาดู วิธีการเซตนะครับผม ว่าเซตตัวซิมตัวนี้ให้เป็นไร้สายเนี่ยทำยังไงนะครับ ตรงนี้รอสักนิดนึงนะครับ <coughs> เราจะลงโปรแกรมก่อนก็ได้นะครับ หรือเราจะ bind receive ก่อนก็ได้นะครับ bind receive ก็เหมือนที่เราเล่นทั่วไปเลยนะครับ เสียบสาย bind ตัวนี้ ระหว่างรอโปรแกรมเนี่ยผมจะให้ดูนะครับ เสียบสาย bind ตัวนี้ ที่ receiver นะครับผม เสียบเสร็จนะครับ เวลามีไฟเลี้ยงพอเสียบ ยู เอส บี ไฟมันจะกระพริบเราก็ bind ปกติ เหมือนเราเล่น รีโมททั่วไปทุกทุกยี่ห้อเลยนะครับ ทุกรุ่น วิธีการ bind ก็ราวๆนี้นะครับ พอ bind ติดเสร็จปุ๊บเราก็ ใช้งานได้เลยครับ เพราะว่ามันเป็นซิมไร้สายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันไร้สายแล้วมันดียังไง อ่าลงเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มตรงกลาง finish โอเคครับ แล้วก็ปิดหน้านี้ไปได้เลย โอเคครับ นี่นะครับตัวซิม Arrow File เห็นไหมครับ เราก็ดับเบิลคลิกตัวซิมขึ้นมา เขาก็จะโหลดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ที่เราต้องทำก็คือการ ตั้งค่านะครับ คราวนี้ผมอยากให้มันเป็น เต็มจอนะครับ จะได้เห็นชัดๆ ง่ายๆนะครับ ก็ไปที่ Option นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกขนาดจอที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราถูกเซตเอาไว้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ของผมเป็นพันสอง ไม่แน่ใจว่าพันสองร้อยแปดสิบหรือเปล่า กดไปก่อนนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็มาปรับให้มันใช่นะครับ อ่าโอเคครับ เต็มจอแล้ว คราวนี้นะครับเราก็ จะมาทำการ เช็คทิศทางการทำงานของตัวรีโมทนะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่า เราก็ไปดูที่ Control นะครับ อ่าเราก็เลือกนะครับผม เลือกตัวไหนก็ได้นะครับ เขาจะมีขึ้นมาให้เราตัวไหนก็ได้ เราก็กดดับเบิลคลิกไป เห็นไหมครับ นี่คือตัวรีโมทนะครับ เห็นไหมครับ เป็นการเล่นแบบไม่มีสายนะครับ ซึ่งข้อดีของการเล่นไร้สายนะครับ ก็คือไม่ต้องกลัวว่าสายจะหลุดตอนไหนนะครับ และที่สำคัญไม่ต้องกลัวว่ารีโมทที่เล่นจะพังนะครับ เพราะว่ามันเป็นการส่งสัญญาณผ่าน receiver นะครับ ซึ่งต่างจาก ตัวซิมที่มีสายนะครับแบบเมื่อก่อนนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะเล่นซิมกันแบบมีสายเพราะว่าเทคโนโลยี wireless ยังไม่มีนะครับ คราวนี้มันจะทำให้ตัวรีโมทรวนนะครับ มีเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านเคยเจอปัญหาแบบเดียวกับผมนะครับ ผมก็เคยเจอนะครับ ก็เสียรีโมทไปตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าเล่นแรกๆมันเล่นได้แต่หลังๆเนี่ย channel มันจะเริ่มรวนแล้วเวลาเราเอาเครื่องบิน ไปเครื่องบินจริงๆไปบินเล่นนะครับ channel มันจะรวนแล้วมันจะทำให้ตัวลำเราตก เสียทั้งรีโมทเสียทั้งตัวลำผมเสียลำไปสามลำแล้วก็รีโมทตัวที่เสียบ พังไปด้วยเลยนะครับผม โอเคครับนี่นะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันวิธีการนะครับ นี่ครับเราเช็คนะครับโยก ที่ Channel ที่มันวิ่งอยู่นะครับคือ Channel ที่รับสัญญาณนะครับซึ่งก็คือ Aileron นะครับเราก็ดูว่ามันถูกต้องหรือยังวิธีการนะครับก็มาดูตรงนี้นะครับ ผมโยก stick aileron นะครับ นี่นะครับผมโยก stick aileron ขีดแรกทำงานนะครับเมื่อขีดแรกทำงานเราก็มาดู ว่าตรงเนี้ยติ๊กที่ aileron หรือยังถ้าไม่ใช่ aileron เราก็มาติ๊กที่ aileron ปุ๊บเขาก็จะทำงานเป็นช่อง aileron แล้วอ่ะต่อมาแล้วก็มาไล่นะครับช่อง elevator นี่นะครับ elevator วิ่งที่ขีดประมาณขีดที่สี่นะครับเราก็ไปดูขีดที่สี่ ว่าเป็น elevator หรือยังซึ่งก็คือขีดนี้นะครับ ขึ้นไปเห็นปะครับมันเป็นคันเร่ง เห็นไหมครับ เราก็ต้องมาติ๊กที่ elevator อ่าโอเคเป็น elevator แล้วต่อมานะครับเราก็ไปที่คันเร่ง อ่าโยกคันเร่ง ช่องที่สองทำงานเราก็ต้องไปติ๊ก จาก นี่นะครับช่องสองนะครับอย่าไปติ๊กผิดนะครับติ๊กช่องสองให้เป็นคันเร่งก็คือ throttle นะครับ อ่าโอเคพอช่องสองเป็นคันเร่งแล้วคราวนี้ก็ rudder rudder เป็นช่องนี้ rudder เนี่ยถูกต้องแล้วเห็นไหมครับ rudder ถูกติ๊กที่ rudder แล้ว อ่าโอเคเป็นอันถูกต้องนะครับที่เหลือถ้าเราต้องการเล่น channel อื่นเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าตัวลำมันมี retract หรือมันมี flap อะไรเงี้ยแล้วก็ไปเนี่ยครับ เห็นไหมครับ
Two, high, two, low.
นี่ set set สวิตช์ นี่คือการเซตสวิตช์ พอผมดีดสวิตช์
Normal mode on, two, low, normal mode on, two, high, two, low.
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัว ตัวสัญญาณเนี่ยก็จะวิ่งไปด้วยอันนี้แล้วแต่เรานะครับเราจะเช็ดเราจะเซตตรงไหนก็แล้วแต่เรา
Four. Engine off.
เซตตามที่เราต้องการได้เลยนะครับเนี่ยครับ Channel พวกนี้เขาจะแจ้งให้เรา เราใช้ได้เลยครับตั้งแต่หนึ่ง Channel จนถึงแปด Channel นะครับ Channel ที่หนึ่งถึงแปดเนี่ยเลือกใช้ได้เลยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับเราก็กดโอเค อ่าพอกดโอเคเนี่ยเห็นตรงนี้ไหมครับ Aircraft หนึ่ง Aircraft สองเนี่ยมันคืออะไรให้เราติ๊กไปที่ทั้ง Aircraft หนึ่ง Aircraft สองเลยนะครับ แล้วกดโอเค Aircraft หนึ่ง Aircraft สองเนี่ยหมายถึงว่าเราสามารถเปิดสองหน้าจอได้แต่ถ้าเรามีรีโมทสองตัวนะครับสมมุติเราจะเล่นพร้อมกันกับลูกเราหรือกับเพื่อนเราเราก็แล้วแต่นะครับเราต้องใช้รีโมทสองตัว receive สองตัวสามารถเปิดสองหน้าจอได้เห็นไหมครับ Aircraft สอง อ่ามันก็จะไปให้เราเลือกเมื่อเรากดตรงนี้นะครับเราก็มันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเอาลำไหนอ่ะสมมุติเรากดตรงนี้ก็กดโหลด ปึ๊บ เห็นไหมมันจะมาสองลำ อันนี้คือลำที่หนึ่ง อันนี้คือลำที่สอง ถ้าเราต้องการไปเล่นเมื่อไหร่ให้เรากด fly นะครับ เห็นไหมครับ เราก็เล่นได้เลย เห็นครับ แต่อันเนี้ยทั้งสองลำนะครับ ถูกบังคับด้วยจอยสติ๊กอันเดียว เดี๋ยวผมจะกลับไปที่เมนู <coughs> นี่นะครับ เห็นไหมครับ ถูกบังคับด้วยรีโมทตัวเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเล่นรีโมทสองตัวแบ่งสองหน้าจอก็แค่ add เนี่ยกด new นะครับ แล้วก็ add รีโมทขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง แต่ต้องใช้ซิมไร้สายเพิ่มอีกตัวนะครับ แล้วก็ใช้ receive เพิ่มอีกหนึ่งตัวของรีโมทตัวที่สอง แค่นั้นเอง อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะมาลบลำที่สองออกไป เพราะว่าผมต้องการเล่นแค่คนเดียว ต่อมานะครับ ก็มาดูที่การเลือกลำนะครับ เราก็ไปติ๊กตรงนี้นะครับวัน แล้วก็เลือกลำได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการเล่นอะไร แล้วเขาแบ่งประเภทไว้ให้ด้วย ถ้ากด All ก็คือมาหมดเลยนะครับ ทั้งเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบิน เครื่องร่อน แต่ถ้าเราต้องการดูเฉพาะฮอก็กดฮอ
เหลือสามนาที
อ่า ต้องการดูเฉพาะเครื่องบินก็กด Plane นะครับ ต้องการดู glider เครื่องร่อนอย่างเดียวก็กดอย่างนี้นะครับ แล้วข้อดีของตัว Aerofly นะครับ ก็คือเฮลิคอปเตอร์นะครับ สมมติผมจะเล่นเฮลิคอปเตอร์ <coughs> เอาลำนี้ก็ได้ เสร็จแล้วกดโหลดปุ๊บ มันก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมครับ ข้อดีของ Aerofly ก็คือมันไม่ต้องไปเซตอะไร ฮอเนี่ยสามารถที่จะบินหงายท้องได้เลยนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เมื่อเราทำการเซต Channel ต่างๆ ไว้เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็คือการเช็คนะครับว่า Channel แต่ละ Channel เนี่ยทำงานถูกต้องหรือเปล่า ผมให้ไปเช็คที่เครื่องบินนะครับ มันจะดูง่ายหน่อย อ่า โอเคครับ แล้วก็ไปที่ Fly ดูนะครับ Up Down ถูกต้องนะครับ เราดึง Up หางกระดกนะครับ เห็นไหมครับ Aileron ผิดข้าง สลับกัน อย่างนี้บินไม่ได้นะครับ บินตก Rudder ก็ผิดนะครับ ก็เท่ากับว่าสลับค่าสอง Channel Rudder กับ Aileron เราก็ไปที่ Main Menu เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ Control นะครับ แล้วก็ Property หรือจะ Double Click ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วตรงปุ่มตรงนี้เห็นไหมครับ มี Rudder ใช่ไหมครับ กับ Aileron ที่กลับข้าง แล้วให้เราไปติ๊ก ติ๊ก Reverse ออกไปทั้งสองช่องนี้ แล้วกดโอเค อ่า กดโอเคอีกรอบ คราวนี้เราลองไปบิน มันจะถูกต้องทุก Channel แล้ว คราวนี้ก็จะบินได้สบาย ไป เห็นไหมครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา up down ถูกต้องหมด อ่า คราวนี้ผมจะเช็ค rudder rudder ขวา
เหลือสอง นาที
rudder ซ้าย ถูกต้องครับ อันนี้ก็คือสามารถที่จะเล่นได้ปกติฝึกได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม ก็มาเล่น อาร์ ซี กันครับผม การลงซิมแบบง่ายๆก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผม โอเคครับ ผมพล N สาม F ดี ไอ วาย ไหลไปเรื่อย Channel ลาเพื่อนๆทุกท่านเท่านี้ครับ สวัสดีครับ มาเล่น อาร์ ซี กันนะครับ อย่าลืมนะครับ สนุกสนานกันไป ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ